สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับแล้วก็พี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมมาพบกับแนวทางหวยลาวสามัคคีนะครับลาวสามัคคี vip หวยลาว vip นะครับผมงวดประจำวันที่ ยี่สิบห้านะครับกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ก็เป็นแนวทางลาวรอบดึกนะครับสามลาวนะครับ ก่อนเข้าไปรับชมนะครับฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกทุกครั้งนะครับตัวเลขนะครับเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขค่อยตามนะครับพี่ๆ สำหรับนะครับแนวทางนะครับลาวสามัคคีวันนี้นะครับพี่ๆเนาะเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ลงนะครับพี่ๆติดธุระนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับผม แต่ว่าวันนี้พอดี ว่างงานนะครับเนาะพี่ๆเนาะก็เวลาพักเบรกนะครับก็มีเวลาลงให้พี่ๆนะครับก็ ขอให้มีโชคก็แล้วกันนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับผม ลาวสามัคคีนะครับผมให้ไปที่ สามและเก้าเก้านะครับ รูดที่ เก้านะครับผม ประกบคู่นะครับ สามหนึ่ง สามสอง สามสี่ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสี่นะครับสามตัวก็เก้าสามสอง สามเก้าสี่ นะครับพี่พี่อันนี้ลาวสามัคคีนะครับ ลาวสามัคคี ตัวเน้นตัวเจาะนะครับสามสอง เก้าสี่ เก้าศูนย์นะครับผม ส่วนแนวทางลาวสามัคคี vip นะครับ ผมให้ไปที่แปดนะครับผมแล้วก็สี่นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่ สี่นะครับผม ประกบคู่นะครับก็จะมี แปดสอง แปดห้า แปดเจ็ดนะครับ สี่สอง สี่เจ็ด สี่เก้านะครับสามตัวก็จะเป็นในที่สี่แปดห้า แปดสี่เก้านะครับผม ตัวเน้นตัวเจาะของเราก็จะเป็นในที่แปดห้า สี่เก้า สี่สอง นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนแนวทางลาวสามัคคีนะครับ vip เอ้ยลาว vip นะครับเนาะลาว vip นะครับ ผมให้ไปที่เลขหกนะครับผมกับสองนะครับ รูดไปที่ สองนะครับพี่พี่ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกเจ็ด สองศูนย์ สองหนึ่ง แล้วก็สองเจ็ดนะครับสามตัวก็จะเป็นในที่สองหกศูนย์นะครับ หกสองเจ็ด นะครับผม ตัวเน้นตัวเจาะนะครับตัวเน้นตัวเจาะ อืมอันนี้ลืมขีดนะครับตัวเน้นตัวเจาะนี้ผมให้ไปที่สองเจ็ดนะครับ หกศูนย์ แล้วก็สองหนึ่ง นะครับพี่ๆสมาชิกเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางลาวสามัคคี ลาวสามัคคี vip แล้วก็หวยลาว vip นะครับ ก็ขอให้มานะครับทั้งสามรอบนะครับขอให้มาตัวเน้นตัวเจาะนะครับขอให้พี่ๆมีโชคกันทุกคนนะครับก่อนออกไปนะครับก็ขอกำลังแรงใจจากพี่ๆสมาชิกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่ารับชมโฆษณาเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ